เรื่องย่อ รหัสริษยา EP ที่ 14 ออกอากาศในวันอังคารที่ 29 ธันวาคม 2563 พาลัยและศิวาเริ่มรักกัน แล้วพาลัยก็ตั้งท้อง โดยที่ตัวเองยังไม่รู้ตัว จนไปเยี่ยมธนาที่บ้านแล้วไปเป็นลม ธนาเลยพาไปหาหมอเลยรู้ตัว แต่เธอไม่ยอมบอกกับธนาในตอนแรก ซึ่งธนามารู้ตอนที่ไปเอายาให้พาลัย พาลัยขอร้องธนาไม่ให้บอกเรื่องนี้กับศิวา เธอบอกว่าจะขอบอกกับศิวาเอง พาลัยเดินหน้าแก้เกมรสิกากับวุฒิโดยหลอกให้ประเมินเซ็นโอนหุ้นให้ ประเมินแค้นมาก พอรู้ความจริงเลยคิดแผนดักฆ่าวุฒิกับพาลัย แต่ศิวามาช่วยไว้ทัน โชคร้ายที่วุฒิถูกประเมินยิงตาย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามได้ในรหัสริษยา ละครช่อง 7 หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง สวัสดีค่ะ